บ้านไหนที่มีลูกอยู่ในวัยสามขวบนี่นะคะ ต้องบอกว่ากำลังดื้อซนลีลาเยอะ รู้ทุกอย่างแต่ทำเป็นไม่รู้ เหมือนกวนประสาทคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลา เราเลยโวยวายดุเสียงดังใส่ลูก หลุดอารมณ์ใส่ลูก และรู้สึกผิดทุกครั้งแอบร้องไห้เสียใจตอนลูกหลับ อยากเป็นพ่อแม่ที่ดีกว่านี้ทำยังไงดี ดูคลิปนี้ให้จบสำคัญมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเด็กในช่วงวัยสามขวบถึงแปดขวบเนี่ยค่ะ ดื้อซนลีลาเยอะหูหายเนี่ยจะเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กในวัยนี้นะคะ เวลาที่เรามีอารมณ์กับลูกเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ แต่ว่าอยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่มาคิดเรื่องนี้กันค่ะ เราใช้ความรุนแรงกับลูกเนี่ยเพราะว่าเราถือสิทธิ์ในการเป็นพ่อแม่หรือเปล่า หลายคนลืมข้อนี้ไปค่ะ เลยปล่อยอารมณ์ใส่ลูกเต็มที่เลย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ตอบคำถามนี้แล้ว และรู้ตัวว่ากำลังทำสิ่งนี้พลาดไปนะคะ เรื่องที่ผ่านมาปล่อยไปค่ะ มาแก้ไขและเริ่มต้นกันใหม่ด้วยคลิปนี้กันค่ะ ลูกสามขวบดื้อซนลีลาเยอะ เสียงดังใส่ลูกบ่อยๆ ทำยังไงดี หนึ่ง ยอมรับอารมณ์ตัวเอง คุณพ่อคุณแม่คะ ทุกคนมีอารมณ์ได้ค่ะ การมีอารมณ์โกรธหงุดหงิดไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องยอมรับมันแล้วก็เรียนรู้ที่จะจัดการกับมันให้ได้ค่ะ วิธีการก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเผลอพูดหรือว่าทำอะไรที่ทำให้ลูกเสียใจ ให้บอกลูกนะคะว่า พ่อแม่ขอโทษนะ เรามาเริ่มกันใหม่ได้นะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ สอง ไม่เอาความหงุดหงิดไปลงที่ลูก เครียดจากงานนอกบ้าน เหนื่อยกับงานในบ้าน หงุดหงิดกับเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็ตามค่ะ อย่างเช่น เหนื่อยจากการทำงาน หงุดหงิดที่โดนคุณพ่อบ่น ให้เราเนี่ยคิดไว้เสมอนะคะว่าลูกไม่ผิด ลูกไม่เข้าใจ ถ้าเราเนี่ยเอาความหงุดหงิดไปลงที่ลูก ลูกก็จะกลัวเราแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ วิธีการก็คือว่าบอกลูกไปตรงๆค่ะว่าพ่อแม่กำลังหงุดหงิด ขอให้ลูกเนี่ยให้กำลังใจแม่หน่อยนะ แล้วก็กอดลูก แบบนี้จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายลงค่ะ สาม สร้างความเป็นทีมเดียวกัน สำหรับข้อนี้นะคะ คือแทนที่เราเนี่ยจะดุลูกเวลาที่ลูกไม่ได้ดังใจ หรือว่าไม่ทำตามคำสั่งเราเนี่ยนะคะ ให้เรากับลูกเนี่ยเป็นทีมเดียวกันซะ คือให้ลูกเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าเราเนี่ยเข้าใจเขาในตอนนี้นะ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาขอความร่วมมือในสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่นนะคะ นั่งพูดกับลูกในเรื่องที่เขาอยากให้ทำด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ถ้าลูกเนี่ยหูหายนะคะ ก็สะกิดลูกว่า ลูกจ้าสนใจแม่หน่อยนะ ทำอะไรอยู่นะ แม่ขอทำด้วยนะ แล้วก็แกล้งเล่นกับลูกสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็เข้าเรื่องของเราที่จะให้เขาทำตามเรานั่นเองค่ะ สี่ เข้าใจวัยของลูก คุณพ่อคุณแม่คะ ลูกของเราอายุแค่สามขวบ เพิ่งเริ่มพูดเอง บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองเหมือนกันนะคะ ต้องให้เวลาลูกสักหน่อยค่ะ ให้ลูกของเราเนี่ยเขาได้คิดและตอบคำถาม อย่าเพิ่งเร่งรีบลูกทุกครั้งค่ะ วิธีการก็คือเวลาพูดกับลูกเนี่ยค่ะให้เราใช้คำง่ายๆนะคะไม่ต้องพูดยาวเยินเยอะค่ะและก็นั่งลงในระดับเดียวกับลูกมองตาและจับมือลูกค่อยๆพูดให้ลูกเข้าใจอย่างช้าๆใช้คำง่ายๆที่ชัดเจนค่ะ ห้า สะท้อนอารมณ์กับลูก คุณพ่อคุณแม่คะการสะท้อนอารมณ์กับลูกนั่นก็คือการใช้เวลาพูดคุยกับลูกบ่อยๆค่ะซึ่งนอกจากจะสะท้อนอารมณ์แล้วเนี่ยนะคะมันยังเป็นการเปิดใจกระชับความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกด้วยนะคะ เวลาที่ดีที่สุดเลยก็คือเวลาก่อนนอนค่ะถามลูกว่าพ่อแม่ทำแบบนี้แล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างพ่อแม่ขอโทษนะจ๊ะแบบนี้นะคะ เวลานี้แหละค่ะเป็นเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะปรับอารมณ์กับลูกนะคะปรับความรู้สึกกับลูกได้เห็นรอยยิ้มที่น่ารักที่สุดของลูกค่ะ หก ฝึกใจตัวเอง ลองสังเกตตัวเองค่ะว่าทำไมเราถึงหงุดหงิดอย่างเช่นมีความเครียดอะไรหรือเปล่าประจำเดือนมาปกติไหมหรือว่าเรานอนไม่พอถ้าหากลูกเนี่ยยังไม่ฟังหรือว่าเรียกแล้วไม่หันเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยลูกอาจจะยังกำลังสนุกอยู่กับการเล่นหรือว่าอยู่ในโลกจินตนาการของเขานะคะอย่าเพิ่งตัดสินหรือว่าดุลูกนะคะให้ลองเข้าใจเขาก่อนว่าเขาเนี่ยกำลังเพลิดเพลินกับสิ่งที่เขาทำอยู่นั่นเอง เจ็ด เคารพสิทธิ์ของลูกเรื่องนี้สำคัญมากค่ะและหลายคนลืมหรือว่าละเลยเรื่องนี้ไป อย่าคิดว่าลูกเป็นลูกของเราเป็นคนที่อยู่ใต้อำนาจของเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะฝึกมองในมุมมองของลูกและฝึกการพูดคุยกับลูกอย่างเปิดใจค่ะ ในวันนี้ลูกยังกลัวอำนาจของเราแต่พอลูกเขาโตขึ้นเนี่ยอำนาจของคุณพ่อคุณแม่ก็จะลดลงลดลงไปนะคะอำนาจหรือคำสั่งของเราเนี่ยค่ะจะไม่สามารถบังคับลูกได้อีกต่อไปแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะแรกๆนะคะลูกอาจจะอิดออดไม่ยอมทำตามต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติของเด็กที่ยังเล็กนะคะและก็ยังไม่เข้าใจอะไรมากมายนักนั่นเองเราต้องใจเย็นค่ะค่อยๆพูดอธิบายซ้ำๆไม่เป็นไรนะคะเมื่อทำดีก็อย่าลืมชมลูกว่าเก่งมากแบบนี้สิน่ารักมากเลยแม่ชอบที่หนูฟังและเข้าใจแบบนี้นะแบบนี้นะคะแต่ถ้าลูกของเราเนี่ยเขายังไม่หันไม่ฟังไม่สนใจ บอกอีกครั้งค่ะว่าอย่าเพิ่งรีบโกรธอย่าเพิ่งหงุดหงิด ให้เข้าใจก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยยังเพลิดเพลินกับการเล่นหรือว่าจินตนาการจนไม่ได้ยินที่เราพูดให้เราเนี่ยเดินเข้าไปพูดใกล้ๆกับลูกนะคะและให้เวลาลูกเตรียมใจด้วยอย่างเช่นจะให้ลูกเนี่ยนะคะอาบน้ำเข้าไปพูดใกล้ๆเลยค่ะจับตัวลูกนะคะเรียกชื่อลูกสบตากับลูกแล้วบอกว่าเล่นอีกห้านาทีนะแล้วไปอาบน้ำกัน แล้วค่อยเรียกซ้ำอีกรอบหนึ่งลูกจะยอมทำตามง่ายขึ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะย้ำอีกทีนะคะว่าลองถามตัวเองให้ดีค่ะว่าหงุดหงิดจากอะไรจากงานนอกบ้านงานในบ้านหรือว่าปัญหาส่วนตัวซึ่งถ้าเราเนี่ยหลุดอารมณ์กับลูกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้สิ่งเหล่านี้มันดีขึ้นนะคะกลับทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะคนที่รักที่สุดเนี่ยเสียใจแทนนั่นเอง ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกคือบทเรียนที่เรากำลังเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเพราะแม่ก็แค่คนหนึ่งที่พยายามจะเป็นแม่ที่ดีในทุกวันกอดลูกให้เต็มที่นะคะและเติบโตไปด้วยกัน Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ